ผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะจะมีภาวะตึงเกร็งแล้วก็การยึดติดของข้อต่อต่างๆรวมถึงข้อนิ้วด้วยค่ะทำให้การใช้งานของนิ้วมือไม่สะดวกแล้วก็มีลายมือเปลี่ยนไปค่ะการฝึกบริหารนิ้วและมือนะคะก็จะช่วยคลายความตึงตัวการยึดติดของกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะช่วยให้การทำงานนะคะของนิ้วมือสะดวกแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้ผู้ฝึกนะคะนั่งบนเก้าอี้สบายๆนะคะตัวตรงหลังตรงค่ะเราจะเริ่มจากการวอร์มมือก่อนนะคะด้วยการถูฝ่ามือให้ร้อนเลยนะคะ ถูฝ่ามือเข้าหากันแรงๆเร็วๆนะคะให้เกิดความร้อนขึ้นในฝ่ามือค่ะ ถูเร็วขึ้นแรงขึ้นนะ ถูจนฝ่ามือร้อนเลยนะคะ แสดงว่ามีเลือดมาเลี้ยงที่ฝ่ามือเนาะ ค่ะทีนี้ให้เราสะบัดข้อมือนะคะ10 ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะกำมือเข้ามาหลวมๆนะคะให้เราหมุนข้อมือนะคะไปทิศทางละ5รอบนะคะ เวลาหมุนข้อมือนะคะให้ข้อศอกนิ่งๆไว้นะคะหรือเราจะเหยียดแขนออกไปให้ตึงก็ได้นะคะเพื่อให้ศอกนิ่งไว้ค่ะ การหมุนข้อมือก็จะเป็นการกระตุ้นน้ำเลี้ยงข้อนะคะให้มาเลี้ยงข้อมือข้อนิ้วของเรามากขึ้นนะคะ ย้อนกลับทิศทางด้วยนะ ค่ะครบแล้วนะคะให้เราสะบัดข้อมืออีกทีหนึ่ง10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเหยียดแขนออกไปกางนิ้วมือออกกว้างๆเลยนะคะ ถ้าใครเมื่อยนะคะให้งอข้อศอกเข้ามาได้เล็กน้อยนะคะผ่อนคลายหัวไหล่เนาะนะคะเราจะทำการบริหารนิ้วมือนะคะเราจะจีบนิ้วเข้ามาเอานิ้วนะคะแต่ละนิ้วมาแตะกับนิ้วโป้งนะคะเราจะเริ่มจากนิ้วชี้นะคะเอามาแตะแล้วก็บีบไปให้แน่นๆนะออกแรงนะคะให้เราใช้แรงด้วยนะไม่แตะเฉยๆกดให้แน่นๆเลยแล้วก็คลายนะคะแล้วก็สลับไล่ไปเป็นนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้แล้วก็วนมานะคะเป็นนิ้วนางนะนิ้วกลางนิ้วชี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆคุณอาจะนับไปเรื่อยๆนะคะให้ครบ20 ครั้งเลย ทีนี้เพื่อไม่ให้เราเผลอกั้นลมหายใจนะคะเราจะฝึกไปพร้อมกับลมหายใจด้วยนะคะเราจะเริ่มต้นนะคะใน ในท่าเริ่มต้นแบบนี้หายใจเข้านะ หายใจออกค่ะ จีบนิ้วชี้เข้ามาแตะกับนิ้วโป้ง 1 หายใจเข้าคลาย หายใจออกเอานิ้วกลางลงมาแตะกับนิ้วโป้ง 2 หายใจเข้า หายใจออกนิ้วนางลงมา 3 หายใจเข้า หายใจออกนิ้วก้อย 4 หายใจเข้า หายใจออกวนกลับมานิ้วนาง 5 เข้า 6 เข้า 7 เข้า 8 เข้า 9 เข้า 10 หายใจเข้า หายใจออก 11 12 13 14 นิ้วนาง 15 16 17 18 19 20 โอเค ครบนะคะ ใคร จะไม่ใช่นิ้วไม่ตรงกับคุณอาก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไล่ๆไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆเราสามารถทำได้มากกว่านี้ทำได้เท่าที่เราต้องการได้เลยนะคะท่าต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราจีบทีละนิ้ว คราวนี้เราจะจีบ5นิ้วลงมาพร้อมๆกันแบบนี้เลยนะ กางนิ้วออกกว้างๆนะคะ เป็นท่าเริ่มต้นหายใจเข้า หายใจออกเอานิ้วเข้ามาหากันหมดเลยแบบนี้เลยนะ 1 หายใจเข้า หายใจออก 2 หายใจเข้าเปิดออกกว้างๆ หายใจออก 3 หายใจเข้า 4 หายใจเข้า หายใจออก 5 เข้า 6 เข้า 7 เข้า 8 เข้า 9 เข้า 10 เข้า 11 เข้า 12 เข้า 13 เข้า 14 เข้า 15 เข้า โอเค ค่อยๆคลายนะคะ ทำ 10-20 ครั้งแล้วแต่เราเลยนะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ ใครสะดวกมีเวลาเยอะก็ทำเยอะๆเลยนะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะกางนิ้วออกกว้างๆนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นท่าเริ่มต้นนะคะ หายใจออกเราจะงอนิ้วเข้ามานะคะ งอข้อนิ้วเข้ามาทำเป็นกรงเล็บแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็แบบเกร็งไว้ด้วยนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อด้วยนะ จังหวะงอเข้ามาให้เราหายใจออกเนาะ หายใจเข้ากางนิ้วออกไปกว้างๆ หายใจออกงอนิ้วเข้ามาทำมือหงิกๆเลยนะคะ 2 หายใจเข้า 3หายใจเข้ากางออกหายใจออก4เข้า5เข้า6เข้า7เข้า8เข้า9เข้า10เข้า ค่อยๆคลายค่ะเมื่อยหรือยังโอเคสะบัดมือนะ โอเคค่ะต่อไปนะให้เรากางนิ้วมือออกไปนะคะแล้วก็เหยียดแขนไปด้านหน้าเลย นะกำนิ้วโป้งเข้ามาก่อน4นิ้วมือพับตามมากำให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ เปิดออกใหม่แล้วก็กำเข้ามานะคะเราจะเริ่มต้นในท่ากางนิ้วมือแบบนี้หายใจเข้านะหายใจออกกำนิ้วเข้ามาเอานิ้วโป้งไว้ข้างใน หายใจออกหายใจเข้ากางหายใจออกหุบแบบนี้เนาะทำ10 ครั้งนะคะเอาใหม่นะเริ่มพร้อมๆกันนะคะหายใจเข้า1 2 3หายใจเข้า4 5 6 7 8 9 10กางออกไปนะคะต่อไป นะนิ้วมือกางกว้างๆเลยนะนิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับนิ้วลงมาข้างล่าง1หายใจเข้าขึ้น2 3 4หายใจเข้า ออก5เข้า6 7 8 9 10กลับมาท่าเริ่มต้นหายใจเข้าหายใจออกนะคะ หมุนเอานิ้วกลางมาแตะกัน แตะกันเลยหายใจเข้ากลับมาตรงกลางแล้วหายใจออกหมุนไปทางขวาเอานิ้วก้อยมาแตะกัน นะกลับมาท่าเริ่มต้นตรงนี้เป็น1ครั้งนะคะทำ5ครั้งเนาะ เอาใหม่เนาะหายใจเข้าหายใจออกเอานิ้วกลางมาแตะกัน หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกเอานิ้วก้อยมาแตะกัน กลับมาตรงกลาง1หายใจเข้าหายใจออกนิ้วกลางมาแตะกันหายใจเข้าหายใจออกนิ้วก้อยแตะ กลับมา 2หายใจเข้าหายใจออกนิ้วกลางแตะ หายใจเข้าหายใจออกนิ้วก้อยแตะ กลับมาตรงกลาง 3หายใจเข้า ออกนิ้วกลางแตะหายใจเข้าหายใจออกนิ้วก้อยแตะ กลับมาตรงกลาง 4อีกครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าค่ะหายใจออกหมุนเอานิ้วกลางมาแตะกัน หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกนิ้วก้อยแตะกันกลับมาตรงกลางหายใจเข้า 5ค่อยๆคลายค่ะเป็นยังไงคะเมื่อยไหมโอเคสะบัดข้อมืออีกทีหนึ่ง